สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทช้างแทรกเตอร์ของเรานะคะ ได้ส่งมอบรถตัดหญ้ากันอีกแล้วค่ะ รถตัดหญ้าคันนี้นะคะ จะจัดส่งไปยังประเทศลาวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ 2 แล้วค่ะ ที่ส่งไปประเทศลาวนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ลูกค้า ลูกค้านะคะอยากได้เป็นสีเขียวทั้งคันเลยค่ะ ทางเราก็จัดให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นยกดำได้ค่ะ จุหญ้าได้เยอะนะคะ สามารถจุหญ้าได้ถึง 1 ตันเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ไปตัดหญ้าทั้งวัน ตัดยังไงก็ไม่เพียงพอให้กับวัวนะคะ วันนี้นะคะรถตัดหญ้าคันนี้นะคะ สามารถตัดเพียงแค่ 20 นาทีก็ได้หญ้าเยอะเพียงพอให้กับน้องวัวแล้วค่ะ หากท่านใดนะคะ สนใจอยากได้ตัวช่วยดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อน้องโบได้ที่เบอร์ 0988250045 หรือเข้ามาดูสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์สุพรรณบุรีได้เลยนะคะ